วันนี้แก้วจะมาสอนปล้นบ้าน 11 ด้วยสูตรก็อบลินลับลวง สูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นง่ายปล้นดีทางที่ใช้นะครับก็จะเป็นการใช้ก็อบลินลับลวง เราจะบูททหารครับก็เข้าไปที่ลงบูททหารครับ การบูททหาร1ครั้งครับจะต้องใช้น้ำดำ 25,000 น้ำดำนะครับแล้วก็เราจะใช้งานได้ 3 วันนะครับก็คุ้มนะครับคุ้มสามารถที่จะเอาไปปล้นได้ดีเลยฐานที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นก็อบลินลับลวง 86 ตัวนะครับแล้วก็พื้นที่เหลือ 2 ช่องนะครับก็จะใช้เป็นธนู 2 ตัวนะครับน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็น กระโดด4ขวดแช่แข็ง1ขวดและน้ำยาวิ่งไว2ขวดครับเดี๋ยวแก้วมีสูตรนะครับจะได้ชมตอนท้ายก็จะเป็นการใช้ ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงครับก็จะต้อง boost เพิ่มแต่ว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นครับเดี๋ยวเราไปชมกันโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับก็เหมาะที่จะใช้สูตรก็อบลินลับลวงเลยครับซึ่งเป็นบ้าน11ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะใช้กันนะครับโดยการเข้านะครับก็ให้ดูที่ขุดเจาะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ขุดเจาะทองคำที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับถ้ามีน้ำดำอยู่ในที่ขุดเจาะน้ำดำนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้นั่นเอง โอเคเราจะเข้าด้านนอกก่อนนะครับก็ปล่อยก็อบลินลับลวงลงไปนะครับมันมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือมันจะหายตัว5วินาทีแรกนั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับที่ขุดเจาะน้ำดำ ที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับถ้าเป็นที่ขุดเจาะนะครับปล่อยเพียงแค่ตัวเดียวก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับไม่ต้องปล่อย2ตัวนะครับไม่ต้องเปลือง จากนั้นครับเราจะดูด้านบน ด้านบนมีไหม มีด้านขวานะครับเป็นที่ขุดเจาะน้ำดำปล่อยลงไป1ตัว ก็จะโจมตีได้ โอเคจากนั้นครับเราจะเข้านะครับเราจะต้องวางแผนแล้วนะครับว่าจะเข้าด้านไหนนะครับซึ่งเรามี น้ำยากระโดดอยู่4ขวดครับโดยแก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าตรงนี้เลย ก็จะปล่อยกระโดดลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยก๊อปปี้รับลงไปนะครับด้านซ้าย แล้วก็เข้าไปนะครับถ้าอยู่ด้านในอาจจะปล่อยไป 2-3 ตัวนะครับก็สามารถที่จะโจมตีที่ขุดเจาะได้ ก็จะโจมตีได้นะครับแล้วเราก็จะปล่อยลงไป ทีนี้จะเข้าไปที่ที่เก็บทองคำแล้วนะครับที่อยู่ด้านใน ก็จะโจมตีได้นะครับเราปล่อยไปเพิ่ม ก็มีบางส่วนครับไปด้านซ้ายแล้วก็ไปเจอกับ ทอร์นาโดนะฮะ เราปล่อยไปเพิ่มนะครับที่ด้านขวาเพื่อที่จะเข้าไปนะครับ โอเคแก้ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเอาละกัน เรามาตรงนี้ก่อนนะครับก็จะใช้กระโดดนะครับลงไป1ขวด แล้วปล่อยก๊อปปี้รับลงไปนะครับประมาณ 3-4 ตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีกับที่ขุดเจาะด้านใน แล้วก็เหลือเป็นที่ขุดเจาะทองคำนะครับที่อยู่ด้านบน ก็จะเข้าไปได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเข้านะครับเพื่อที่จะเอาน้ำดำกัน การเข้านะครับก็จะหาทำเลที่เข้าก่อนครับโดยแก้วมองว่าเราเข้าด้านบนครับน่าจะดีนะครับเพราะว่าไม่เจอกับเอาแก้วกดผิดนะไปกดน้ำยาแช่แข็งครับ เราสามารถที่จะปล่อยคิงควีลงไปได้นะครับเพื่อที่จะ เก็บเปอร์เซ็นต์ครับหรือว่าดึงถ่ายแคนออกมา จากนั้นแก้วจะปล่อยปูเดนลงไปนะครับแล้วปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไป ก็ปล่อยไปบางส่วนก่อนครับเพื่อที่จะเข้าไปใช้แมววิ่งไวครับลงไป2ขวดเพื่อที่จะให้ก๊อปปี้รับลวงครับมันเคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วก็ปล่อยเข้าไปครับใช้ skill มาริคูดาเข้าไปเลย โอเคเราใช้ก๊อปปี้รับลวงชุดสุดท้ายนะครับลงไป แล้วก็ใช้ skill คำพิมพ์ตาของปูเดนเลยครับก๊อปปี้รับลวงจะเป็นอมตะชั่วคราวครับแล้วก็จะเข้าไป เราจะได้มาหมดหรือเปล่านะครับนั่นคือคำถามที่ต้องการคำตอบแต่ดูเหมือนว่าเราจะได้มาไม่หมดครับแต่ก็ได้มาเยอะเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันก็อยู่ที่ไอเดียของผู้ชมแล้วนะครับว่าชมจะเจาะเข้าไปด้านไหนยังไงนะครับซึ่งถ้าผู้ชมจะเอาบ้านนะครับก็ให้ใช้ปูเดนนะครับใช้ท่าไม้ตายของปูเดนแล้วก็เจาะเข้าไปนะครับจะเห็นว่าตอนนี้นะครับแก้วปล้นมาได้ไม่หมดครับแต่แก้วได้ทองคำมาถึง 480,000 เหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง 580,000 หยดครับรวมทั้งน้ำดำ 5,800 หยดครับกับสูตรง่ายๆนะครับที่เล่นได้ดีจริงเราครับไปชมตาที่ 2 กันต่อเลย มาชมตาที่ 2 กันต่อครับเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน เรียกว่าร้างได้หรือไม่นะครับก็น่าจะได้นะครับโดยถ้าเราเห็นว่าที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับมันเป็นสีชมพูเข้มๆอย่างนี้แสดงว่าทรัพยากรครับจะอยู่ในนี้เยอะเลยเดี๋ยวแก้วจะมาโจมตีกันนะครับแล้วแก้วจะพยายามครับโจมตีให้ได้มากที่สุดเลยนะครับโดยแก้วจะเข้าด้านนอกก่อนครับแก้วอาจจะต้องลงไวขึ้นครับเดี๋ยวไม่ทันเวลา โอเคแก้วใช้ก๊อปปี้รับลวงครับลงไปเดี๋ยวแก้วจะปล่อยลงไปที่กำแพงครับแล้วก็จะปล่อยไปด้านขวาเราต้องลงไวๆนะครับแล้วก็จะเข้าไปจะเห็นว่าแก้วปล่อยลงไปหลายตัวนะครับอาจจะไม่ดีคือมันติดนะฮะชอบปล่อยทีเดียวหลายตัวโอเคก๊อปปี้รับลวงเปิดกำแพงได้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำยากระโดดอย่างเดียวนะครับสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ที่อื่นแล้วก็ใช้ก๊อปปี้รับลวงครับเปิดกำแพงได้ก็ใช้ประมาณ5ตัวครับ โอเคก๊อปปี้รับลวงเข้าไปนะครับก็จะโจมตีได้ ปล่อยไปอีก3ตัวนะครับถ้าอยู่ด้านในก็จะประมาณ 3-4 ตัวครับสามารถที่จะโจมตีด้านในได้โอเคเราพังตรงนี้ได้ครับมาด้านบนกันต่อก็จะไปที่ที่ขุดเจาะน้ำม่วง แล้วก็อันนี้เลยนะครับไป โอเคเราเอาที่เก็บทองคำก่อนครับก็จะปล่อยลงไป2ตัวนะครับน่าจะพอ พอไหม แก้วเดาถูกหรือเปล่านะครับโอเคพอนะครับแล้วก็ด้านบนเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ก๊อปปี้รับลวงโจมตีกำแพงครับแต่ว่า มันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้กระโดดชมอาจจะปล่อยอย่างนี้ได้นะครับนี่แบบนี้นะครับทำให้โดน3ส่วนเลยครับสามารถที่จะปล่อยก๊อปปี้รับลวงเข้าไปได้3ส่วนเลยอันนี้ก็คือคำแนะนำของแก้วนะครับว่าใช้ให้คุ้มนะครับใช้ให้คุ้ม โอเคก๊อปปี้ของเรานะครับเหลือไม่เยอะมากแล้วนะครับเหลือน้อยแล้ว เราอาจจะปนยากนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันคือแก้วอยากได้น้ำดำที่อยู่ด้านบนครับก็จะได้ไหม คิดว่าน่าจะได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก๊อปปี้รับลวงครับเข้าไปที่ที่เก็บทองคำครับ แล้วก็ไปที่ที่ขุดเจาะน้ำดำที่อยู่ด้านบนครับถือว่าเยี่ยมเลย ก็จะโจมตีไปได้นะครับโอเค เราเหลือตรงนี้นะครับตรงนี้เราใช้กระโดดลงไปละกัน ก็ปล่อยกระโดดลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยก็ปีรับลงไป ถ้าเราจะเข้าที่บ้านครับก็อยากจะให้ผ่านน้ำดำด้วยครับก็จะ ไปด้านขวามือครับก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับโอเคเราใช้คิงลงไปก่อนครับใช้ควีนลงไปนะครับถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาครับสามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันปล่อยวิ่งไวลงไป1ขวดเลยนะครับ ก็ไปเริ่มลงเข้าไปที่ที่เก็บน้ำดำ แล้วก็จะเปิดกับดักด้วยครับเดี๋ยวเราใช้ปูเดินลงไป ปล่อยก๊อปปี้รับลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับปล่อยวิ่งไวลงไป ก็จะเข้าไปที่บ้านครับและบ้านก็จะพังลงไปสรุปว่าเราปล้นมาได้เกือบหมดครับเหลืออยู่ในปราสาทแคนครับแต่ว่า นี่ก็น่าจะเยอะเพียงพอแล้วนะเห็นไหมครับว่าสูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรที่ เล่นง่ายจริงครับแล้วก็ปล้นได้ดีจริงชมอาจจะมองว่ามันสิ้นคิดนะครับก็แล้วแต่ครับแต่มันปล้นได้เยอะนะฮะก็แล้วแต่ครับถ้าไม่ชอบเล่นก็เล่นสูตรอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าสูตรนี้เล่นง่ายเล่นดีนะครับแก้วปล้นไปง่ายๆนะครับได้มา1ดาว 45% ครับแล้วก็ได้ทรัพยากรครับเป็นทองคำ 670,000 เหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง 1,100,000 หยดครับรวมทั้งน้ำดำ 7,797 หยดเยอะไหมเยอะเนาะเยอะเนาะเดี๋ยวตาที่3และตาที่4ครับแก้วจะทำการใช้ ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับมันสามารถที่จะเปิดกำแพงได้ดีเลยก็ boost 1ครั้งครับใช้น้ำดำ 25,000 น้ำดำนะครับแล้วก็เล่นได้3วันกด boost เลยครับอันนี้เราก็จะเพิ่มต้นทุนที่เราจะใช้นะครับเท่ากับว่าเราปล้น1ครั้งครับ3วันเนี่ยเราจะ boost 2ตัวนะครับเท่ากับว่าเราใช้ 50,000 น้ำดำครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะใช้หรือไม่ อันที่จริงเนี่ยไม่ต้องใช้ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกัน และทางที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็นเซตนี้เลย โอเคแก้วฝึก2ทีครับแล้วก็ เดี๋ยวแก้วรอทหารครับเดี๋ยวจะไปปล้นกันมาชมมาที่สั่งมาต่อครับเรามีซูเปอร์นักระเบิดกำแพงแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะวางแผนก่อนนะครับว่าจะเข้าได้ไหนยังไงนะครับจะใช้กระโดดตรงไหนซึ่งแก้วบอกตรงๆแก้วไม่ได้วางแผนเลยนะครับแก้วมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าที่ขุดเจาะอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ปล่อยซูเปอร์ <laughs> ใช้ซูเปอร์กอบบินก็ไปรับรวมครับลงไปเลย โอเคก็จะเล่นง่ายๆนะครับแก้ว ว่ามันเป็นสูตรที่ง่ายจริงครับแล้วก็ปล้นได้ไวนะครับแก้วเคยทำคลิปการใช้สูตรนี้หลายครั้งเหมือนกันนะครับก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็เอาไปใช้กันนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันต่อเลย โอเค แล้วก็จะไปด้านบนครับที่ขุดเจาะทองคำเวลาที่ก๊อปปี้รับลวงครับมันโจมตีทรัพยากรครับอย่างเช่นที่ขุดเจาะหรือว่าที่เก็บทรัพยากรครับรวมถึงบ้านมันจะโจมตีแรงขึ้น1เท่าครับก็ถือว่าเยี่ยมเลย โอเคปล่อยลงไปนะครับจากนั้นเราจะเข้านะครับโดยการเข้านะครับแก้วจะเข้าไปที่ขุดเจาะน้ำม่วงอันนี้นะครับแก้วก็ปล่อยซูเปอร์นักระเบิดกำแพงลงไป1ตัวครับมันจะเปิดกำแพงได้แล้วก็ปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีกับที่ขุดเจาะด้านในนะครับแล้วก็เราจะเข้านะครับโดย แก้วมองก่อนครับว่าเหลืออะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวจะเข้ากันครับก็จะทำการใช้คิงลงไปนะครับปล่อยซูเปอร์ระเบิดลงไปนะครับคิงเนี่ยแก้วปล่อยเล่นๆเนาะให้เป็นตัวแท้งเฉยๆนะครับแล้วก็ปล่อยลงไป 3-4 ตัว เพื่อที่จะโจมตีกับที่เก็บน้ำม่วงครับแล้วก็ปล่อยลงไปอีก4ตัวเพื่อที่จะเข้าไปที่ปราสาทแคน บัคสควอตครับโอเค แล้วก็ปล่อยลงไปที่ โอเคคิงเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายหมัดเหล็กเลย จากนั้นครับตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ขุดเจาะ ทองคำครับเราสามารถที่จะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปได้นะครับปล่อยก๊อปปี้ลงไป3ตัวนะครับน่าจะพอ ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็อ้าวมานอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้ โอเคเราเหลือซุปเปอร์ระเบิดนะครับ4ตัว แต่ว่าแก้วก็ได้เอาน้ำยากระโดดมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้กัน ปล่อยลงไปเลยนะครับซุปเปอร์ระเบิด1ตัว แล้วก็จะทำการใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไป โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากัน แล้วก็ปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไป เอาหมดอะมีเท่าไหร่ก็เอาหมด โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาสเปกอนด้านบนครับปอย ควีนเราต้องไปปูเดนเข้าไปแล้วครับใช้กระโดดลงไป1ขวดตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ปูเดนลงไปนะครับปล่อยก็ปีรับลงไปนะครับอ้าวมันไปด้านบนทำพิมพ์ตะลงไปนะครับแล้วก็วิ่งไว2ขวดครับแล้วก็แช่ไปที่อะไรดี แช่เนี่ยแช่ไปที่ป้อมอินซีก็ได้ครับอ้าวแช่ไม่โดน โอ้เราไม่ได้น้ำดำด้วยครับลืมดูครับ อ๋อนี่บอกว่าไม่ได้นะครับน้องก๊อบบินนี่มาเลยนะครับก็เข้ามานะครับแต่ว่าแก้วปล้นมาได้ไม่หมดเนาะ แก้วได้สปกรนะครับก็จะเป็นทองคำ 680,000 เหรียญนะครับแล้วก็น้ำม่วง 540,000 หยดนะครับแล้วก็น้ำดำ 6,800 หยดนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะเนาะเล่นง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับกดมาเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน12ก็เป็นบ้านสูงกว่านะครับแต่ว่าบ้านรวยบ้านรวยนะครับเดี๋ยวแก้วจะลองตีชมกันครับโดย เราจะเข้าแบบไวๆนะครับเดี๋ยวไม่ทันเวลาก็ปล่อยก็ไปรับลวงนะครับลงไปที่ขุดเจาะ1ตัวต่อ1ป้อมเลยนะครับแล้วก็ จะเข้าไป โอเคจากนั้นครับเราจะเข้าไปด้านในนะครับก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดกำแพงครับลงไป แล้วก็ปล่อยไปอีก1ตัวครับปล่อยก็ปิรับลงเข้าไป ก็จะเปิดกำแพงได้นะครับปล่อยไป 3-4 ตัวนะครับถ้าอยู่ด้านในเพราะอาจจะเจอสปริงครับหรือว่าอาจจะเจอระเบิดได้นะครับก็ปล่อยลงไป โอเคไปด้านขวานะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับเล่นไปสูงแล้วนะครับแล้วปล้นเอาแต่บ้านครับได้ถ้วยด้วยท่านผู้ชมรู้สึกว่าถ้วยมันสูงเกินไปเริ่มเจอบ้านที่ค่อนข้างโหดครับแล้วก็อาจจะปล้นยากครับก็ให้ลดถ้วยครับก็ปล้นธรรมดาครับไม่ต้องเอา 50% ครับพอเราปล้นเสร็จก็ออกเลยครับแล้วก็พอถ้วยมันตกมาถึงจุดที่เรารับได้นะครับก็ค่อยดันถ้วยไปใหม่ การเล่นก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับยาวๆไป โอเคแก้วปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับน่าจะตายก่อนนะใช่นะครับตายก่อนครับแล้วก็ตรงนี้ละกัน มันไปที่สิ่งก่อสร้างด้านซ้ายนะครับเราปล่อย ทางฝั่งของ ก๊อปปี้รับลวงนะครับลงไป แก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดได้ไม่ดีเลย เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับโดย แก้วจะเข้าด้านขวาด้านซ้าย ด้านซ้ายครับแล้วก็ปล่อย คิงควีน ก๊อปปี้รับลวงลงไปนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปเพิ่ม เหลือไว้15ตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้าน แกว่าเราพลาดแน่เลยนะฮะตอนนี้ โอเค เราปล่อยก็ปีรับลงไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็จะแช่ไปที่บ้านกับป้อมอิฟโนเลยนะครับ โอเคเราแช่ไปหนึ่งที ได้ไหมได้บ้านไหมไม่ได้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับเรามาปล้นเนาะบางตาเราอาจจะพลาดได้นะครับเหมือนแก้วตอนนี้ครับแก้วมาปล้นบ้าน12แก้วได้ทองคำ770,000 70,000 เหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง 670,000 หยดครับรวมทั้งน้ำดำ 5,600 หยดครับก็ไม่เลวนะครับเจอบ้านสูงกว่าปล้นได้ขนาดนี้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบถูกอกถูกใจนะครับสามารถที่จะสนับสนุนช่องของเราได้นะครับเพียงเข้าไปในร้านค้าครับแล้วก็กดปุ่มตัว C ด้านขวามือบนจากนั้นกรอกรหัสแก้วก้านะครับ KLAWKLA แก้วก้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับจากนั้นกดปุ่มสีเขียวๆส่งรหัสครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่คุณผู้ชมนะครับใช้โค้ดแก้วก้าแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจที่มีนะครับแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้มาพัฒนาช่องดีขึ้นไปนะครับแล้วก็จะนำมาแจกครับอย่างเช่นแจก skin แจกฉากแจกลิงก์จัดบ้านครับก็สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง